สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงและไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าคนในใจของคุณ คนคุย หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ในใจของคุณน่ะ วันนี้เขาทำอะไรวันหยุดยาวแบบนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ <laughs> สิบถ้วย วันนี้อยู่กับครอบครัวจ้า วันนี้วันอะไร วันแม่ วันแม่ทำไม เดี๋ยวดูก่อน อยู่กับบ้านนะคะ แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกอันนี้จริง ไม่ได้โกหก <laughs> ให้ ให้กับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เป็นลูกที่ดีน่ารักเนี่ย แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมทำในบ้านของเขานะคะ อืม ดีดีดี คุณเองก็เหมือนกัน น่าจะมีกิจกรรมทำอยู่ในบ้านหลายอย่าง แล้วก็มีญาติมาหลายคนไหม หรือไม่ก็เพื่อน หรือไม่ก็ไปทานอาหารนะคะ แต่ตัวเขาอะ ตัวคุณอะ อาจจะมีการทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านหรือที่บ้านก็ได้นะคะ แต่เขาอะอยู่ที่บ้านนะคะ อืม วันนี้อะนะคะ เขามีความรู้สึกเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากที่จะเห็นเรื่องราวของคุณ หรืออยากรู้ว่าคุณทำอะไร เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ มันเกิดไพ่เดอะมูนกับไพ่เจ็ดดาบกับสิบดาบเกิดขึ้น แสดงว่าคุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันหรือเปล่า หรือคุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง หมายถึงตัวเขาอะอาจจะพูดจาไม่น่ารักอะไรใส่คุณหรือเปล่า แล้วคุณก็เลยเงียบ เขาก็เลยรู้สึกเป็นแบบ โอ้ ทำไงดี อยากรู้เรื่องราวของคุณ อยากรู้ว่าคุณอะโกรธเขาเรื่องอะไร นั่นไง The Hermit ส่อง ส่องแบบไหน ส่องแบบเงียบๆ ส่องเป็นแบบเนียนๆ ส่องเป็นแบบไม่ให้ได้รู้ ทำตัวเหมือนกับไม่ชอบรู้ ไม่อยากรู้ ไม่อยากสอดรู้สอดเห็น แต่ก็อดไม่ได้ พอเห็นแล้วก็รู้สึกเงียบ นั่นหมายถึงอะไร คุณอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรมากมายนะ หรือคุณอาจจะไม่ให้แต่เฉพาะเขาเห็นก็ได้ <laughs> ซึ่งจริงๆตัวคุณเนี่ยไม่ได้มีพลังงานที่ว่านอยหรือเศร้าหรืออะไรที่ไม่ได้ติดต่อเขา คุณมีความรู้สึกว่าก็ดีแล้วไง ก็ก่อนหน้านั้นน่ะ ฉันคุยกับเธอ ฉันอะไรกับเธอ แล้วเธอหันหลังใส่ฉันก่อนน่ะ แค่ฉันไม่คุยกลับ แล้วจะมาอะไรกับฉันมากมาย เนี่ยนะคะ อืม วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้รับข้อความจากเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มีแนวโน้มนะที่จะได้รับข้อความจากเขา เพราะเขาอะรอช่วงจังหวะดีๆอย่างนี้อยู่แล้ว อย่างเช่นเทศกาล <laughs> มีเทศกาลอะไร เขาก็จะหาจังหวะส่งข้อความให้คุณ คุณกับเขาอาจอยู่ห่างไกลกันต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าวิธีจีบของเขา จีบแบบไม่ชัดเจนอะแต่ก็เรียกว่าจีบนั่นแหละนะ นี่ไงหนึ่งเหรียญแน่นอนที่สุด เขาคิดถึงคุณ เขาก็เลยทักหาคุณนะคะ